6 เทคนิคถ่ายภาพลง IG ให้ปัง สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อยู่กันที่ซีรีส์ SME มีเพื่อนเยอะ ซีรีส์ที่จะช่วยเพิ่ม skill ให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในการสร้างสื่อนั่นเองนะครับ ในการถ่ายรูปลง IG หรือว่าการขายของใน IG นะฮะ รูปสวยงามนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะ IG นี่ก็จะเน้นความสวยงามของรูปภาพ ความสวยงามของโทน IG ของเรานั่นเองนะครับ IG นี่เป็นสิ่งที่ คนจะชอบเข้ามาดูในโปรไฟล์เราก็คือก็เข้ามาดูปุ๊บแล้วก็จะเห็นทั้งหมดนะถ้าเกิดแบรนด์ไหนร้านไหนถ่ายรูปทำได้สวยเนี่ยผมว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ในการขายของทาง IG ได้ดีแน่นอนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการถ่ายรูปให้ปังสุดๆลงใน IG นะครับ Product วันนี้จะเป็น Product ที่ทานไม่ได้นะครับ จะเป็น Product ไม่ว่าจะเป็น สกินแคร์สบู่ น้ำหอมหรือว่าลิปสติกอะไรประมาณนั้นก็ยังใช้เทคนิคประมาณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่จะช่วยทำให้การถ่ายรูปของเราปัง
เทคนิคแรกนะครับ ให้เรานำ Product วางไว้บนเตียงนะครับ หาเสื้อสักตัวหนึ่งนะครับ ที่สี ค่อนข้างจะตัดกับเตียงนะครับ วางแล้วก็ หาหมอนอะไรมาพิง แล้วก็ลองวางถ่ายรูปดูนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเตียงนะครับหนึ่งคือเตียงมีผ้าปูที่นอน ที่สวยงามอยู่แล้วนะครับในแต่ละคน สองก็คือส่วนมากเตียงมักจะอยู่ริมหน้าต่างนั่นเองนะครับทำให้แสงที่เข้ามาสวยงามเป็นธรรมชาติน่าดูชมเพิ่มมูลค่าให้กับ Product ได้มาก เทคนิคที่ 2 หาฉากหน้า ลองหาฉากหน้าสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปสินค้านะครับ จะทำให้สินค้าภาพดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ตัวสินค้าดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเอง เทคนิคที่ 3 ลองหาพื้นหลังที่ตัดกับตัวสินค้า เราก็เลยเลือกใช้ฉากหลังสีแดง ลองวางตัวสินค้าไว้ที่ริมหน้าต่างดูนะครับ จะช่วยให้แสงเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ และก็ดู อบอุ่น สวยงามโดยที่ไม่ต้องจัดไฟเลยครับ อย่างในกรณีนี้ตัวสินค้าเราเป็นขวดน้ำหอมสีออกไปทางเขียวๆนะครับ เราจึงเลือกใช้ฉากหลังเป็นสีแดงนั่นเอง เทคนิคที่ 4 การบังแสง ลองหาอะไรมาบังทางของแสงดูนะครับ เป็นการจำกัดปริมาณแสงที่เข้ามาในภาพ จะทำให้ภาพดูมีเงาที่ลึกขึ้นนะครับ หรือว่าสินค้าบางอย่างที่ต้องการความ ลุ่มหลงหลงไหล ความลึกลับ ให้เราลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ จะช่วยให้สินค้าของเราดูน่าสนใจมากขึ้น เทคนิคที่ 5 สร้างโบเก้ สำหรับ คนที่ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ จะเป็นการยากมากนะครับที่เราจะทำภาพที่มีโบเก้อย่างภาพข้างหลังได้นะครับ เราก็มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ โดยการ โหลดโบเก้ปลอมมาซะเลยนะครับ เมื่อเราโหลดโบเก้มาแล้วเราก็ นำตัววัตถุวางไว้ข้างหน้าฉากที่เราเซตไว้เลยนั่นเองนะครับ ด้านขวาสังเกตว่าจะมีโคมไฟอยู่ด้วยนะฮะ เพื่อช่วยให้มันส่องสว่างนั่นเองนะครับ เทคนิคที่ 6 หาพื้นผิวที่สวยงาม พื้นผิวที่สวยงามนี้จะช่วยดึงดูดความสนใจและก็จะช่วยทำให้ภาพของเราดูโดดเด่นและก็สวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ พื้นผิวที่เราใช้ในวันนี้นะครับ มันคือชามราเมงนั่นเองนะฮะ เราไม่ได้สนใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ขอแค่ให้พื้นผิวมันสวยงามเป็นอันพอนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ สวยงามนั่นเองนะครับ เทคนิคนี้เราจะลองใช้รวมกับเทคนิคการบังแสงด้วยก็ได้นะครับ เราก็จะได้ฟิลที่ ดูลึกลับและก็มีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ
จบไปแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เทคนิคการถ่ายรูปที่เราสามารถใช้อุปกรณ์ของในบ้าน หรือว่าอาจจะรอจังหวะเวลาสักนิดนึงในการถ่ายรูปนะฮะจะทำให้เราได้รูปที่โดดเด่นและก็สวยงามไม่แพ้ใครกันเลยนะครับ ในท้ายนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Like and Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากสนใจจะรวมกลุ่มกันก็เข้าไปรวมกลุ่มกันที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมเปิดเป็นกลุ่มไว้เผื่อจะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านธุรกิจ หรือว่าจะเป็นการหาเพื่อนหาคู่ค้าทางธุรกิจก็ได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ